ผู้ประพันธ์จะต้องหาวิธีการสร้างจินตนาการให้แก่ผู้ฟัง ให้สามารถเข้าใจและนึกถึงภาพความเป็นไปของเรื่องได้ นับตั้งแต่บุคลิกลักษณะกิริยาท่าทาง อุปนิสัยคอของตัวละคร อารมณ์และความรู้สึกต่างๆครับ การเจรจาบทต้องใส่อารมณ์เป็นพิเศษ เพราะผู้ฟังมองไม่เห็นภาพตัวละคร บทละครวิทยุต้องมีบรรยาย แทรกเพื่อช่วยในการดำเนินเรื่องกระชับ เป็นการเล่าประวัติเหตุการณ์ต่างๆ ผู้ประพันธ์อาจใช้วิธีการบรรยายโดยสอดแทรกไว้ในบทสนทนาของตัวละคร ผู้ควบคุมการแสดงจะต้องมีความสามารถเข้าใจ ตอนไหนจะให้ตัวละครใช้เสียงอย่างไร เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของเรื่อง ตัวละครสำหรับบทละครวิทยุต้องมี ตัวสำคัญประมาณ 3-4 ตัว และต้องเลือกผู้แสดงที่มีเสียงต่างกันมากๆ มิฉะนั้นผู้ฟังจะแยกเสียงไม่ออกว่าเป็นบทของตัวละครตัวไหนครับ
นั่งนั่ง <laughs> กำลังนั่งดื่มอยู่คนเดียวเหงาเหงาอยู่เหมือนกัน
งั้นฉันก็ขอผสมโลงด้วยกันแล้วกัน
เชิญเลยตามสบายที่นี่มีไว้คอยบริการเพียบ
ของฟรีข้าชอบว่ะ
มา
ลิ้นหน่อยลิ้น
เฮ้ยแล้วถืออะไรมาวะเนี่ยถุงเบ้อเริ่มเลยนะฮะ
อ๋อกับแกล้ม
อ๋อเหรอโอ้เทสิเทใส่จานใส่จานใส่จาน อย่าชักช้า นี่ไก่หรือนกกระจอกว่าตัวเล็กจัง
ไก่
แต่เนื้อมัน
น่อง
อร่อย
เดี๋ยว ชนอีกสักแก้วหนึ่งเว้ย
มีอะไร ได้
เต็มที่เลยนะ
ลินมา
เพื่อน
อะไร
ฉันขอถามหน่อย
เดี๋ยวเรียกใครเพื่อน
เรียกแก
ฉันเป็นเพื่อนแกเหรอเมื่อไหร่
เอ้าเริ่มแล้วอะไรนี่แกจำฉันไม่ได้หรอวะ
แล้วนี่บ้านฉันแล้วแกเป็นใคร
เอาแล้ว
แล้วมาทำไมวะเนี่ยตำรวจช่วยด้วย
ไอ้บ้าเอ้ยตำรวจที่ไหนเล่า
ค่ะ แล้วละครโทรทัศน์ในปัจจุบันล่ะคะ มีที่มาอย่างไรคะทีม
ครับ หลังจากที่ประเทศไทยนะครับได้เปิดช่องสีบางขุนพรหมนะครับซึ่งเป็นสถานีโทรทัศน์แห่งแรก จากนั้นนะครับประมาณ 2 เดือนจึงจะมีละครโทรทัศน์อีกเรื่อง เรื่องแรกคือนะครับคือเรื่อง สุริยานีไม่ยอมแต่งงานนะครับออกอากาศเมื่อวันที่ 5 มกรานะครับพ.ศ. 2499 ละครโทรทัศน์ในยุคนี้เป็นการแสดงสดนะครับ นอกจากนี้นักแสดงยังจำบทละครยังไม่ได้นะครับจึงจะต้องมี การบอกบทขณะแสดงด้วยนะครับในปีแรกๆมีละครโทรทัศน์เพียง 6 เรื่องเท่านั้นนะครับ ครับในปัจจุบันนะครับละครไทยในปัจจุบันมีมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรงเงาลอยมานะครับและที่ฮิตที่สุดในตอนนี้ก็คงจะเป็นซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพครับ คุณผู้ชมพร้อมหรือยังครับสำหรับการจะชมตัวอย่างซีรีส์ของสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะครับพร้อมแล้วก็เชิญรับชมตัวอย่างได้เลยครับตอนผู้ชายปฏิบัติครับ
การเป็นแพทย์จริงๆ ไม่ใช่ว่ารักษาแต่คนไข้เท่านั้น แต่ต้องดูแลสภาพจิตใจของบรรดาญาติๆของคนไข้ด้วย
คนไข้กำลังรอหมออยู่ตรงหน้า คุณจะให้ผมหันหลังให้เขางั้นเหรอ
ตอนนี้ไม่มีอะไรสำคัญกับแก้วเท่าพ่ออีกแล้ว ขอแค่พ่อหาย แก้วยอมเสียทุกอย่าง
เป็นสุภาพสตรี แต่เที่ยวไปนุ่งน้อยห่มน้อย เดินให้คนดูของสงวน แล้วถ่ายรูปไปวิพากษ์วิจารณ์กัน มันดีตรงไหน
สำหรับท่านพินิจน่ะต้องคนที่ได้ตำแหน่งเท่านั้น อันดับรองท่านไม่รับหรอก
แค่เพียงได้พบเธอก็หวั่นไหว แค่เพียงสบสายตาก็ปักใจ หลงรักเพียงแรกเจอ แล้วเธอละเป็นไหม ช่วยเปิดใจ ให้รู้ที ไม่เคยจะรักใครเร็วอย่างนี้ ไม่เคยมีผู้ใด มากี่ปี แต่ฉันก็แพ้เธอ แล้วไง ล่ะทีนี้ เธอจะรักฉันหรือเปล่าไม่รู้
ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปลและน้อยลงไปตามเวลา
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะสำหรับรายการแกะกล่องละครไทยค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ 8 และ 9 หรือละครหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง และในช่วงสุดท้ายนี้นะคะ เรานะคะจะนำเสนอละคร The Musical หรือละครบรอดเวย์นั่นเองค่ะ
อย่ารอช้าเราไปรู้จักกับละคร The Musical กันเลยดีกว่าค่ะ
ครับละคร The Musical นะครับหรือละครบรอดเวย์นะครับ มีชื่อเสียงด้านของศิลปะการละครเวทีครับ มีเอกลักษณ์ของละครอเมริกานะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมกันเรียกว่าละครเพลงครับ ครับ รูปแบบการแสดง ก็จะเป็นพวกเพลงและการเต้นรำในลักษณะต่างๆนะครับ ที่กำหนดไว้อย่างตายตัว ไม่ว่าจะเดินแสดงสักกี่รอบก็ตามนะครับ โดยบรอดเวย์นะครับเป็นชื่อของถนนสายหนึ่งในเมืองนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาครับ
ค่ะ และบุคคลที่นำละคร The Musical เข้ามาในประเทศไทยก็คือ คุณบอย ถกลเกียรติวีรวรรณค่ะ ผลงานในด้านละคร The Musical เช่น ทวิภพ The Musical ข้างหลังภาพ The Musical หงส์เหนือมังกร The Musical และล่าสุดกำลังสร้าง Miss Saigon The Musical ค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้เราไปชมตัวอย่างละครเวทีเรื่องหงส์เหนือมังกรเลยดีกว่าค่ะ
ไม่มีวันให้ อภัย
ฟ้า ก่อนเคยงามยามชื่นชม ฟ้าน้อยใหญ่มืดมนกว่าทุกวัน แค่มอง ขึ้นไปก็หวั่น ในวันที่ฉันไร้เธอเป็นเงาอ้างว้างเดียวดาย
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับละครเวทีเรื่องหงส์เหนือมังกรสนุกใช่ไหมล่ะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณออฟปอแบงค์ทีมและไข่มุกค่ะ ที่สละเวลามาร่วมรายการของเราค่ะสำหรับวันนี้รายการของเราก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ แบงค์บางนั่งให้ตรงจุดครับ
เนี่ยจุดนี้ แล้วโต๊ะห่างแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ และนาย แบงค์ แก้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเคยได้ยินกับละครหลวงวิจิตรวาทการค่ะ อยากทราบว่าละครเรื่องนี้นะคะมีความเป็น
วันนี้มาทำอะไรครับ
เหตุใด
วันนี้มาทำอะไรไม่รู้
และอยากทราบว่า
วันนี้มาทำอะไรครับมึงทำอะไรของมึงครับ
วาทการคะ
คุณเซ่ของเขาคนนี้
พร้อมแล้ว การแต่งกาย
ครับ
ไม่เห็นมีครับจริงเลย
นี่เอาเก้าอี้นี้เลย
มาแล้วหมวกกันน็อกออกมา
วัยรุ่นเป็นกลุ่มเป้าหมายใหม่ นอกจากประเภทวัยรุ่นแล้วหนัง ผีและหนังบู๊รวมทั้งหนังโป๊และหนังเกรดบีก็มี
อะไรนะหนังโป๊
เอาจบคนต่อไปพูดไม่ไหนพูด
ครับปัจจุบันนะครับประเทศไทยก็มีภาพยนตร์ที่มุ่งสู่ตลาดโลกนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ภาพยนตร์เรื่องต้มยำกุ้งนะครับที่สามารถขึ้นไปอยู่ตาราง Office Box ของสหรัฐได้เลยทีเดียวนะครับ และล่าสุดนะครับ ประเทศไทยเราก็มีเรื่องที่ได้รับรางวัลอีกเรื่องหนึงครับก็คือลุงบุญมีระลึกชาตินะครับกำกับโดยคุณอภิชาติพงศ์วิรเศรษฐ์นะครับ ได้รับรางวัลปาล์มทองคำจากงานเทศกาล ภาพยนตร์เมืองคานครั้งที่ 63 ครับแล้วก็นับเป็นความภูมิใจอย่างครับ
เนี่ยไม่มีคำว่ารางวัลที่มึงไม่ลง
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
มัดเหี่ยวเลย
ภาพยนตร์ไทยก็ได้มี ทำไมไม่ทำไปจู
ปลาอะไรยาวรู้ไหมครับ ทราบไหมครับปลาอะไรยาว
ปลาอะไรครับ
ปาเจ ราจา
ยาวตรงไหน
ละครบทละครต้องมีบรรยายเส้นเรื่องช่วยในการดำเนินเรื่อง
ไม่เอาเหมือนคนเมายาอะไรไม่เอา
กำกับโดยเชิดสุขศรีนำแสดงโดยละละนาลาวันและไพโรจน์สังวณิชจริงครับ
เรื่องเลิศสุพรรณเป็นที่อ้างอิงประวัติศาสตร์โดยได้กล่าวถึงว่าพระเจ้ามังระหังเอาชัยโดยเด็ดขาดสั่งให้กองทัพยกมาสองกองนำโดยเนเรียวสีหบดีนำทัพยกมาทางตะวันตกเฉียงเหนือของไทยมังมหานรธายกทัพมาทางตะวัน ตกเฉียงใต้ของไทย จุดมุ่งหมายนัดพบกันที่อยุธยากับทัพพระเจ้ามังระ แต่การนัดพบกับตรงตาม นัดไม่ เมื่อกองทัพที่ยกมาพบกับศึกลายทางเนเรียว สหบดีก็พ้นจากทัพของอยุธยาที่ยกไปดักทางเพราะความชื่อของการได้ข่าวแต่กลับได้ติดแห่งที่สิงหบุรี จากกองทัพชาวบางระจันส่วนมัง มหานรธาก็ไปติดเสียเวลาที่เพชรบุรี
ไม่ได้เลยจอยมันไม่สวย
เพชรบุรีคนเก่านำเดิน
ไม่มึงนั่งตามสบายแต่ว่าอย่านั่งแบบ
ช่วยกันต้านพม่าไว้ที่เพชรบุรีแต่สุดท้ายต้าน
มึงนั่งให้มันยืนมึงดูตัวเองแล้วกัน
ไปรวมตัวกับอยุธยา
ต้องจัดตัวเอง
เหตุการณ์นี้ก่อให้เกิดตำนานภาพยนตร์เรื่องเลิศสุพรรณเอาละค่ะเราไปพักกันสักครู่ดีกว่านะคะแล้วกลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ
ค่ะเรามารับความรู้เรื่องสมัยรัชกาลที่ 8 และรัชกาลที่ 9 หรือละครหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองกันต่อเลยดีกว่านะคะ แก้วค่ะ
ละครเวที play หรือ stage play ประพันธ์บทโดยนักเขียนบทละครเป็นรูปแบบของวรรณกรรม และคาดกันว่าละครเวทีมีมาตั้งแต่สมัยกรีก อริสโตเติลบันทึกไว้ว่าละครเวทีของกรีกเริ่มต้นขึ้นจากการกล่าวบูชาคำบูชาเทพเจ้าไอโอนิซุสเทพเจ้าแห่งไวน์และความอุดมสมบูรณ์